Happy anniversary baby ตอบผมมาสิ
ตอบมา
ตอบมา
ใช่
เหนื่อยแล้วนะ ตอบมา ตอบ ตอบดิตอบดิ ให้สมกับตำแหน่งครับ
ตำแหน่งอะไรคะ
พระเอกยอดเยี่ยม
เอาเล่นตัวเองมันเจ็บน้อยกว่า
เจ็บน้อยกว่า เอ๊ะ ไป ไป
ทำไมมันสะดีดสะดิ้งจังเลย
มา ดีใจ เลยทำงาน
เหนื่อยกับอ๋อไม่ใช่
รู้ความในใจนี่หว่า นางพญานิดนิดอย่ามัวแต่เล่น TikTok
เธอเข้าขั้นเพอหรือยังอ่ะ
นะไปแล้วนานแล้ว
ด้วย
เธอ เดี๋ยวซีนนี้เดี๋ยวเข้ามาเสร็จมามองมองดึงดึงหน่อยดึงดึง
ดึงดึง
มึงอย่าไปบอกมัน เดี๋ยวมันดึงทั้งชาติอ่ะไม่ได้เล่นกันสักทีหรอกไม่ต้องพูดจินตลาจากบทแล้วบอก เล่นไม่ซ้ำจำบทไม่ได้
แล้วก็แบบมาฟัง brief ว่าพุ่มกับจะกำกับอะไรมิน หลังจากที่มินตั้งใจฟังแป๊บเดียวอ่ะ กินตอนเขา brief มันดูไม่มีมารยาท
เหมือนกันก็หิวเหมือนกัน ช็อกโกแลตแล้วก็มีเหมือนเลมอนมีแต่เรื่องกินแล้วในหัว ขอกินนมหน่อย เอ้ยแล้วอ่ะ